กาศก่อนก่อนเฮาสิพาทุกคนเลาะเก็บผัก นี่บรรยากาศทุกคนนอกจากมีมะเขือแล้วก็มีมะเขือเนาะพี่น้องมะเขือเนาะมะเขือมะเขืออะไรคะเป็นแบบนี้เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อเบิ่งสัดๆนะมันอ๋อมันเป็นหยังเป็นแบบนี้ทุกคนเคยเห็นบ่เนาะมาทุกคนมื้อนี้น้องหลาก็มาเป็นคนดีของแม่ทุกคน เพราะว่าแต่ละมื้อน้องหลาก็ไปเฮ็ดปีนไปปีนมาแล้วจ้ามะเขือเฮาสามหน่วยนี่ก็ถ้าสุกแล้วเฮลโหลสบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮาและ เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทยคือเก่าเด้อมื้อนี้กะมาอยู่กับซองสลาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กะปากบ่แดงบ่มีแฮงเว้าว่าซั่น <laughs> อันนี้ปากแตกพี่น้องวันนี้สลาสิพาพี่น้องมารีวิวอ่าอยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดพี่น้องก็สิมาพาพี่น้องเข้าหัวเข้าสวนพี่น้องเพราะว่าโดนแล้วเด้ที่น้องลาก็บ่ได้เฮ็ดคลิปแบบว่าแต่งกินเฮ็ดกินเฮ็ดยาค่ะนะพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเข้าหัวเข้าสวนพี่น้องสิมาเลาะเก็บผักเนาะพี่น้องไปผักในสวนเฮานี่แหละพี่น้องบ่มีหยังกินดอกพี่น้องยามนี้ก็ได้ก็สิพาพี่น้องมาเก็บอ่าผักเก็บหยังแนวนี้ในสวนนี่แหละมีหยังก็เก็บไปเบิดพี่น้องขอแต่มีขอแต่กินได้หั้นนะสิพาพี่น้องมาเข้าหัวเข้าสวนแล้วก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกินแลงเลยพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงเลยจ้าพี่น้องอยู่บ้านน้องลาเนาะสวนพร้อมกับกะละมังนี่เป็นบรรยากาศยามแลงทุกคนเบิ่งบรรยากาศก่อนก่อนเฮาสิพาทุกคนเลาะเก็บผักนี่บรรยากาศยามแลงสิประมาณนี้เลยป้าท้องฟ้าแจ่มใสขนาดเลยพี่น้องช่วงนี้ก็เป็นส่วนที่แบบฝนตกตลอดเลยอยู่บ้านน้องหลาเนาะนี่มาเบิ่งดินนี่ซุ่มแห้งนี่เฮาสิพาทุกคนเข้าหัวเข้าสวนมาเก็บผักเก็บหญ้าทุกคนหาแต่ก่อนอื่นหมดน้องหลาสิมารีวิวมักเพชรก่อน <laughs> นี่จะเป็นมักเพชรที่แม่เราปลูกไว้เด้อพี่น้องปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องนี่ธรรมศาสตร์สดๆเลยมันกำลังสิเป็นหมากแล้วเนาะพี่น้องเนาะกกน้อยๆจะเป็นหมากก่อนกกใหญ่พี่น้องเบิ่งกกใหญ่บ่ทันเตือง <laughs> กกใหญ่บ่ทันเตืองพี่น้องกกน้อยเป็นหมากแล้วนี่จะเป็นหมากเพชรเนาะกกหมากเพชรเนาะพี่น้องแต่บางถิ่นเขาเอิ้นว่าหมากพริกเนาะแต่ถิ่นทางบ้านน้องหลาก็เอิ้นว่าหมากเพชรเด้อจ้ามันก็ซื้อเพชรเนาะซื้อรสมากซื้อไฮโซมากค่ะ <laughs> นี่ทุกคนนอกจากมีมะเขือแล้วก็มีมะเขือเนาะพี่น้องมะเขือเนาะมะเขือมะเขือนี่แหละนี่มันเป็นมะเขือยาวเลยพี่น้องตามคิดว่าเนาะพี่น้องคิดว่าแนวใดนี่กำลังเป็นหมากหน่วยสองหน่วยพี่น้องนี่กำลังเป็นดอกอยู่กกน้อยๆแต่ว่าเป็นหมากแล้วเด้อป้าดบ่เคยเห็นพี่น้องมันใหญ่แล้วจ้าเก็บไปกินได้แล้วบ่เนาะซ้ำนี้เนาะมันแก่หรือยังเนาะหรือว่าเฮาไปป่นว่าเฮาไปตำใส่แจ่วก็ได้ได้แบบนี้เฮาสิลวกผักพอดีเนาะพี่น้องนี่น้องละก็สิเล่มเลยเด้อมันเริ่มใหญ่แล้ว <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งก่อน นี่มันเป็นหมากคู่กกเลยทุกคน แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ คันใส่ปุ๋ยแห้งสิเป็นหมากไหน ปุ๋ยใส่ปุ๋ยหมากใส่หั้นนะ นี่กกนี่ก็มีสองหน่วยละจ้า โอ้ยกกละหน่วยสองหน่วยพี่น้องดนและน้องหลาบ่เข้าหัวเข้าสวนมาดิวสวนอีแม่ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนมื้อนี้ ป้าดพี่น้องกกนี่มันมีสองหมากแล้วมันใหญ่เลยเด้อ ในทางนั้นก็เป็นหมากเลยพี่น้องคู่กกเลยมันเป็นหมากคู่กกเลย นี่ก็สองพี่น้องโอ้แต่ละกก <laughs> กำลังเป็นหมากนี่หมากหนึ่ง นี่ก็หมากหนึ่งพี่น้องกำลังงามเอาเปาะเลยนี่กำลังขึ้นสาวเนาะกำลังเป็นสาวน้อยว่าซั่น กกนี่มีบ่น้อเบิ่งก่อน โอ้กกนี่กำลังเกิดใหม่ <laughs> นี่ทุกคนนอกจากมีมะเขือแล้วอีเมลเรายังปลูกอ่าอันนี้เนาะ เราปลูกมะเขือนำ จากมะเขือแล้วยังมีผักหอมป่นเนาะพี่น้องหอมลาบหอมก้อยนี่แหละนี่ สดๆฮ้อนๆนี่มีแต่หอมกับหอมพี่น้องบ่มีหยังนี่ อีแม่เราปลูกไว้เนาะเพราะว่าน้องหลาก็บ่ได้เข้าหัวเข้าสวนดนแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่ามีแต่ไปเฮ็ดเวียกหั้นนะก็เลยบ่ได้เข้าหัวเข้าสวนพี่น้องป้าดผักหอมอีแม่เราก็หลายเติบอยู่ งามอยู่เนาะ พอไม่เฮาสรุปว่ามีครบว่าซั่น <laughs> มีหัวสิงคอกสิงไข่ นี่ทางนี้ก็มีมักเพชรพี่น้องมีมะเขือหลายอีกโอ้หลายกกเติบเบื้องนี้เนาะ ปาดมักเพชรอันนี้มันเริ่มสิเป็นหมากไวขนาดนะมักเพชรใบน้อยๆสีเบ็ดเพชรใบใหญ่สีมันหึงเนาะมันยังหึงทันบ่เป็นหมาก นี่ยังมีหมากอึกกหนึ่งอยู่นี่พี่น้องเครือหนึ่งกกหนึ่งจ้า นี่ทางนี้มีมะเขือเนาะพี่น้องนี่ยังบ่ทันใหญ่เถื่อมันเป็นหมากทันใหญ่เนาะถ้าอีกจักหน่อยก็สิเป็นปาดพี่น้องมะเขืออีหยังอันนี้ มาเบิ่งนำกันพี่น้องน้องหลาก็เห็น หนึ่งสองสามนี่ มะเขืออะไรคะเป็นแบบนี้เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อเบิ่งสัดๆนะมัน อ๋อมันเป็นหยังเป็นแบบนี้ทุกคนเคยเห็นบ่ เนาะ น้องหลาก็เคยเห็นได้พี่น้องอีหยังมะเขือเป็นแบบนี้มันคล้ายคือมักอึเนาะ อ้าบ่เคยเห็นพี่น้องแท้แล้วก็บ่เคยเห็นดอกมันก็เป็นแบบดอกสีอันสั้นเนาะนี่ สีหยังเขาเอิ้นสีสีม่วงเนาะ อ่าหากก็เคยเห็นพี่น้องได้ให้เบิ่งก่อน เอาบ่เคยเห็นอีหลีได้พี่น้องแท้บ่เคยเห็นแท้นี่เอ้ามักมะเขือหยังเป็นแบบนี้ พี่น้องเคยเห็นบ่คอมเมนต์มาเด้อว่ามักมะเขือหยังแบบนี้นะมันกินได้อีบ่บัดนี้ เพราะว่าไอ้แม่เราสิปลูกเปรียบอันนั้นปลูกผิด <laughs> ปลูกผิดชีวิตเปลี่ยนเด้อค่ะคุณแม่ขามะเขืออะไรเป็นแบบนี้คะ แท้พี่น้องบ่เคยเห็นจักเทื่อนี่มะเขือหยังเป็นแบบนี้นะ พอได้เคยเห็นคอมเมนต์เด้อว่ามะเขือหยังกินได้บ่ ต้องหลักเห็นได้มะเขือแบบนี้นะทุกคนนี่แบบนี้นะกับมะเขือฮัมมาเนาะมะเขือยาวมะเขือนี่บ่เคยเห็นเทื่อนี่เอ้า สีอันสันแบบดอกมันสีเดียวกันพี่น้องงงเอ้า สีเดียวกันเด้อแต่เป็นหมากคนละแบบนี่ อันนี้เป็นแบบนี้เด้อกกนี้ ตัดภาพกกนี้ดู สีเดียวกันเลยแต่แต่แต่หูบอมันเป็นหมากสีหยัง รุ่นรุ่นบอรุ่นบอหาหมากก่อน นี่ เป็นหมากสีขาวเสยทุกคนแปลกบอตัดหลายอยู่ เอ้า ทุกคนขาอะไรกัน เป็นหมากสีขาว ทางนั้นเป็นสีเขียวแล้วก็แปลกๆพร้อม นี่เป็นสีขาว แต่ว่าดอกมันสีเดียวกัน แล้วเฮาก็สิพาทุกคนมาลกผักหอมสิมาตำแจวพี่น้องลกแบบกกมันเลยเนาะ อันผักบัวเนาะลืมเว้าผิดว่าผักหอม <laughs> เอฟ ซี ก็งงนำน้องละเลยหนึ่ง ผักหอมเออผักบัวก็มีหลายเติบอยู่เนาะแม่เรามักปลูกไว้แบบนี้เด้พี่น้องพอหน้าฝนนี่ค่ะปลูกแบบนี้มันจังอันนี้นะมันจังงามมาสั่นนี่ โอเคเดี๋ยวน้องละสิพาทุกคนไปเก็บผักกันก่อน วิวสวนไอแม่จนเหือแตกเหือแตนดูสภาพเบานะนี่ สิมาเก็บผัก ผักก็คือนี่แหละทุกคนสิมาเก็บยอดมันต้นเนาะ เพราะว่ามื้อนี้น้องลามีเมนูว่าสิลวกยอดมันต้นพี่น้องนี่ยอดมันต้น หลายขนาดเด้อ เดี๋ยวน้องลาสิมาเก็บยอดมันต้นสิน้องลาสิมาลวกผักหรือสิมาต้มยอดมันต้นเฮ็ดแจ่วกินเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเก็บนำกันเลยต้นก็เป็นมันต้นที่พวกแม่เพิ่น ปลูกปีกายเนาะแล้วก็มาไว้อยู่สวนพี่น้องมาไว้อยู่สวนอยู่เฮือนเนาะอยู่บ้านนี่แหละ หลายขนาดนี่มันเลือแล้วได้มันเลือแล้วมันเลือมันเลือที่ปลูกแล้วเพราะว่าปีนี้พวกเพิ่นกะ เฮ็ดอ่าสวนซองบอนเนาะแต่ว่าอันนี้มันเลือแล้วเด้อจ้า เรือปลูกแล้วเฮาสิเด็ดแต่ยอดยอดมาเด้อพี่น้อง ผู้ใดทันอันเคยกินหรือยังเนาะยอดมันต้นนี่ผู้ใดยังบ่ทันเคยกินก็ ลองไปกินเด้อ แล้วก็เฮ็ดป่นปลาบ่ป่นกบป่นเขียดเนาะแล้วแต่เลยแล้วแต่มีแต่ว่าบ้านน้องหลานนี่มีสูตรได้พี่น้องเวลาเฮา อ่าเฮ็ดแจ่วเออเวลาเฮาต้มยอดมันต้นนี่นะมันสิมีแจ่วอีกแจ่วแบบนึงเด้อมันมีสูตรมันมีสูตรเดี๋ยวน้องหลาสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ ว่าทางบ้านน้องหลานี่เขาเฮ็ดสูตรแนวใดเวลาเฮาต้มยอดมันต้นมันจังสิแซ่บหั้นนะทุกคนเดี๋ยวน้องหลาขอเก็บผักก่อนเดี๋ยวสิรีวิว อ่าแจ่วแจ่วยอดมันต้นให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะว่าทางบ้านน้องหลานี่เวลาเขากินอ่ายอดมันต้นนี่เขากินกับหยังเนาะมันจังแบบสิแซ่บหั้นนะทุกคนแต่ว่า บางคนแบบเขามักหั้นนะเขาก็สิกินกับป่นปูป่นปลาก็ได้เนาะแต่ว่าเฮือนน้องหลานี่ส่วนหลายเนาะพี่น้องส่วนหลายเนาะทางบ้านเฮาเนาะ คันเฮากินยอดมันต้นนี่นะ เฮาสิมาต้มยอดมันต้นกินนี่เฮาต้องมีจูดสูตรของมันเนาะสูตรสูตรของมันมันจังสิแซ่บกินกับยอดมันต้นนี่นะพี่น้องมันมีสูตรของมันเด้อเดี๋ยวน้องละสิเฮ็ดให้เบิ่งแต่ว่าในตอนนี้น้องละขอโตเก็บยอดมันต้นกันจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮ็ดกินเนาะ บาย เก็บผักเก็บผัก เก็บผักจ้าทุกคนนี่ได้หลายเติบเลยเนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็เก็บต่อ มาทุกคนมื้อนี้น้องหลากลับมาเป็นคนดีของแม่ทุกคน เพราะว่าแต่ละมื้อน้องหลากลับไปเฮ็ดเวียกเนาะบ่ค่อยได้อยู่เฮือนนะบ่ค่อยได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะพี่น้องเบิ่งหวดเฮาก็บ่มีเงินซื้อนะโอ้มันขาดเบิดแล้ว นี่ข้าวเฮากำลังได้ดีเดี๋ยวน้องหลาสิพรมน้ำใส่เนาะกำลังนึ่งข้าวเลยพี่น้องเป็นเด็กดีให้คุณแม่หนึ่งวันว่าซั่นมื้อนี้น้องหลาพักเวียกเด้อบ่ได้ไปไสก็เลยสิมานึ่งข้าวนี่ฮอดขั้นตอนนึ่งข้าวแล้วเดี๋ยวน้องหลาสิพาทุกคนมาต้มยอดมันตอกมันต้นของเฮาเลยพี่น้องเดี๋ยวสิมาเฮ็ดกิน
เริ่มจ้าทุกคนตอนนี้เนาะล่ะกำลังค้างหม้อ ต้มยอดมันต้นเนาะพี่น้องแล้วก็เก็บมะเขือมาสองสามหน่วยว่าสิตำแจ่วใส่เนาะพี่น้องพอได้ต้มมันต้นสุกแล้วเดี๋ยวน้องล่ะสิมาจี้มักพอกมักเผ็ดเนาะสิมาปิ้งมักพอกมักเผ็ดแล้วก็จี้หัวบอกหัวบัวใส่แล้วก็สิตำจุตำแจ่วเด้อพี่น้องอาหารบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละจ้ายามแลงเนาะบ่มีหยังกินเลยต้มยอดมันต้นก็แซ่บได้พี่น้องผู้ใดมีปลามีปูก็ป่นหรือว่าเฮาสิไป เฮ็ดหมกเฮ็ดหยังก็ได้เนาะยอดมันต้นนี่พี่น้องอาหารบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะพี่น้องคันอยู่ไร่อยู่สวนก็คือเก่าพี่น้องจ้าชีวิตเฮาก็ประมาณนี้พี่น้องตอนนี้ก็ต้มมันต้นเนาะต้มยอดมันต้นก็สุกแล้วพี่น้องกำลังได้ที่เดี๋ยวน้องหลาก็สิปรุงแล้วเนาะบัดนี้น้องหลาสิไปตำจุตำแจ่วบัดนี้เดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งแจ่วมันต้นของเฮามื้อนี้สิมีแจ่วหยังเนาะ นี่บัดนี้น้องหลาก็จี้มักเผ็ดใส่แป้งนัวกับเกลือลงไปแล้วก็มีนี่แหละจูดพิเศษของเฮาก็คือนี่แหละพี่น้องเวลาเฮาต้มยำมันต้นนะเฮาต้องตำแจ่วหมากถั่วดินใส่ อ่าผักบัวนะพี่น้องแต่มื้อนี้ลืมถ่ายคลิปตอนกินข้าวพี่น้องนี่แจ่วของเฮาก็สิประมาณนี้แหละจ้าลืมถ่ายคลิปไว้โอกาสหน้าสิถ่ายให้ใหม่เด้อ